สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ หลังจากที่ดูแลเด็กๆในบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่น้อยค่ะ ก็เดินทางไปหาเด็กจรนะคะ เมื่อวานตอนเย็นค่ะ ก็แม่น้อยก็สังเกตเห็นเด็กจรตัวหนึ่งนะคะ สีดำๆนะคะ เป็นตัวเมียค่ะ เออเขาน่าจะท้องนะคะ แม่น้อยคิดว่านะคะ เนี่ยค่ะ เขาน่าจะท้องถ้าคลอดออกมาก็โอ้ ทำไงดีเนาะ <laughs> ค่ะก็ก็ถ้าเห็นเขาก็จะได้ดูแลกันต่อไปนะคะ เพราะว่าได้ดูแลกันมาแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ที่ท่านสนับสนุนมาให้แม่น้อยได้ดูแล น้องแมวจรหมาจรนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ได้ไปซื้ออของใช้นะคะเป็น เป็นถุงดำเป็นถุงดำบ้างเป็นอะไรที่ใช้กับเด็กๆนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณป้าเดือนนะคะ ที่ท่านเมตตามาค่ะค่ะแล้วก็แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ท่านสั่งซื้อผ้าถุงนะคะ ผ่านคุณครูนุกมานะคะ ผ้าถุงมีทั้งหมดหกผืนนะคะ ท่านได้สั่งนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณป้าเดือนด้วยค่ะขอให้ท่านและก็ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ เฮงๆปังๆทุกๆเรื่องนะคะ ท่านให้มาเท่านี้ก็ขอให้ท่านได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าค่ะ มีแต่ความมั่งมี มีแต่ความ ความร่ำรวยเข้ามานะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภด้วยค่ะ ค่ะนะคะ แม่น้อยก็ได้เอาน้องหมิวน้อยนะคะ ออกมากินอาหาร อันนี้เป็นคลิปใหม่นะคะ คลิปของวันนี้นะคะ แต่ว่าวิว แต่ว่าภาพ แต่ว่าอ่า background พวกนี้มันมันเป็นอันเดิมนะคะ เป็นอันเดิมก็เนี่ยค่ะ เพราะว่าอ่ามันก็มีแค่อยู่บนเตียงนะคะ ที่จะต้องได้ให้น้องได้แบบมากินแล้วเราได้ถ่ายคลิปได้ถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไปอยู่ในกรงเหล็กหรือว่ากรงผ้าอย่างเงี้ยโอ้โหถ่ายคลิปไม่ได้เลยนะคะแม่น้อยก็เลยมาบอกก่อนนะคะ ว่ามันเป็นคลิปใหม่นะคะ <laughs> คลิปใหม่นะคะ แล้วก็ได้เอาขนมแมวเลียนะคะ ให้น้องกินด้วยนะคะอ่าชมคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าน้องกิน อร่อยมากเหมือนกับไม่เคยกินอะไรมาก่อนอีกแล้วนะคะ อย่างขนมแมวเลียก็เหมือนกันนะคะ เป็นอะไรที่เด็กๆชอบอย่างเงี้ยนะคะ ชอบมากนะคะ แม่น้อยก็จะเอาขนมแมวเลียนะคะ ไปให้พี่ๆในกรงใหญ่ได้กินกันด้วยนะคะอ่าคุณพี่นิชาดาบอกว่ายังไงนะคะอ่ายังไงพี่ๆในกรงใหญ่ก็จะต้องได้กินขนมแมวเลียด้วย เพราะว่าจะได้ให้เขาไม่เครียดอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ค่ะพูดถึงเรื่องผ้าถุงนะคะ อ่ ท่านท่านท่านใดสนใจก็คือแบบสามารถอ่าสั่งได้ทีละสิบยี่สิบผืน อย่างเช่นอย่างเช่นท่านอ่าท่านอาจจะมีญาติญาติหรือว่ามีใครก็ได้ที่แต่งงานอย่างนี้นะคะเขาเขาก็จะสั่งผ้าถุงไปเป็นเครื่องอ่าเครื่องไหว้นะคะเครื่องไหว้ให้กับอีกฝั่งหนึ่งฝ่ายหนึ่งอย่างนี้นะคะก็สามารถสั่งได้นะคะอ่าก็สั่งแต่เนิ่นๆนะคะแม่น้อยก็จะทำให้ยายทำให้นะคะ ทีละสิบยี่สิบผืนเพื่อนก็ทำได้นะคะอยากได้สีไหนสเปคไหนลายไหนแบบไหนก็ก็บอกมาได้นะคะถ้าทำได้แม่น้อยก็บอกว่าทำได้นะคะถ้าทำไม่ได้แม่น้อยก็จะบอกว่าทำไม่ได้นะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ ค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะเด็กๆบ้านเด็กๆน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยนะคะจะได้ไปรับวัคซีนแต่ว่า ยังไม่ได้วัคซีนเลยนะคะ ท่านใดจะเมตตาเด็กๆได้นะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆจะได้มีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นอีกค่ะเข็มที่สองค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะเอาขนมแมวเลียอันนี้น้องบุญเกิดนะคะตั้งหน้าตั้งตากินมาก <laughs> อย่างจะจับเอานะคะเขาเอาอ่าเล็บนะคะจิกมือแม่น้อยนะคะ <laughs> เจ็บนะคะเจ็บอยู่นะคะแต่ว่าเล็บเริ่มยาวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่น้อยจะตัดเล็บให้น้องอีกค่ะเนี่ยค่ะ อย่างอย่างเขาก็จะอยากจะจับเองอยู่นะคะกำลัง เนี่ยค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะแล้วก็น้องบุญช่วยด้วยนะคะนั่งกินเอ้ยเสียงกินเห็นรู้เห็นได้ยินแล้วก็แบบ เอ็นดูนะคะน่ารักมากนะคะเวลาเขากินอาหารเวลาอะไรพอตื่นขึ้นมานะคะตอนนี้หลังจากที่กินอาหารแล้วก็กินแมวเลียขนมแมวเลียเสร็จนะคะจะมีคลิปท้ายๆนะคะนอนแบบอย่างสบาย <laughs> นอนเปลนอนเปลด้วยกันด้วยนะคะนอนเปลด้วยกันด้วยนะคะทั้งๆที่มีเปลสองอันนะคะแต่ว่าน้องเลือกที่จะนอนสองอ่าเปลเดียวสองคนนะคะโอ้โห ยังรักกันมากนะคะน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็นอนด้วยกันณตอนที่แม่น้อยทำคลิปอยู่เขาก็ยังนอนเปลด้วยกันอยู่นะคะนอนเปลอ่าเปลเดียวด้วยกันนะคะ เห็นแล้วก็สุขใจนะคะเห็นเขากินอิ่มนอนหลับพักผ่อนนะคะ พอตื่นขึ้นมาก็เงี้ยวเงี้ยวเรียกแม่น้อยนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ไกลกันนะคะไม่ได้อยู่ไกลกันเงี้ยวเงี้ยวเหมือนกับว่าเออ เออหนูหิวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนูอยากกินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหนูอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็ อันดับแรกก็เรียกเรียกก็ต้องเหมือนให้กินนะคะ ต้องให้กินก่อนค่ะ คิดว่าน้องหิวแน่นอนนะคะ ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็ก็เรียกเราก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เอาอาหารให้กินอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ แม่น้อยก็นี่แหละ <laughs> อยู่กับเด็กๆไม่ไปกรงใหญ่ก็กรงเล็กกรงใหญ่กรงเล็กอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ชีวิตก็ โพสต์ขายผ้าถุงนี่แหละค่ะ โพสต์ขายผ้าถุงนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปในเมืองก็จะเอาขนมมาแพ็คขายนะคะ ส่งตามร้านอย่างนี้นะคะ ถ้าถ้ามีคนมาจ้างนะคะ ก็ไปรับจ้างนะคะ อ่าบางทีก็มีเขามาเหมารถนะคะ เหมารถไปพาไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ ก็ได้อยู่นะคะ ค่าแรงประมาณสองร้อยค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำมันแล้วอย่างนี้นะคะ ก็ได้สองร้อยอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ชม เด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆนอนเปลก็อยู่ท้ายๆคลิปค่ะ แม่น้อยก็นี่แหละค่ะ ท่านให้มาแม่น้อยก็เอาไว้ดูแลเด็กๆนะคะ บริหารเด็กๆค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ อีกครั้งค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแม่แม่น้อยดูก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ บ้านแม่น้อยไฟดับนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงณตอนนี้นะคะ ไฟยังไม่มาเลยค่ะ โอ้โห ร้อนก็ร้อนนะคะ แต่ก็มีลมโชยนิดๆพอได้ไอลมนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยคิดว่าจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่านะคะ ก็รอดูก่อนนะคะ ว่าจะอะไรยังไงนะคะณตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ข้าวเที่ยงอีกนะคะ ก็ต้องเดี๋ยวต้องไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ เช้าเที่ยงก็คือ รวมๆกันนะคะ ก็คือรวมๆกันนะ เพราะว่าไม่ใช่มีแต่งานแบบนี้ เราเราอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ตื่นเช้ามาเหมือนตอนเช้ากับตอนเย็นต้องทำก็นึ่งข้าวล้างถ้วยล้างชามนะคะ เป็นปกติของคนอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ก็ต้องก็ต้องทำให้เพื่อนนะเพื่อนก็แก่มากนะคะ เจ็ดสิบขึ้นแล้วนะคะ เจ็ดสิบขึ้นแล้วค่ะ ทำอะไรหูตาฝ้าฟางหมดแล้วนะคะ ตากับยายค่ะ หูตาฝ้าฟาง แต่ยายยังทอผ้าถุงได้นะคะ แม่น้อยก็ยังแบบ โอ้เก่งมากเลยนะคะ ยายของแม่น้อยเก่งมากเลยนะคะ ทอผ้าถุงได้นะคะ ขนาดบอกว่าตาก็ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ใช้หลอดไฟช่วยๆเอานะคะ หลอดไฟช่วยๆนะคะ ก็ถือว่า ท่านเก่งมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขายผ้าถุงได้ เอ่อ สองผืนนะคะ เพราะว่า เพราะว่าของเพื่อนนี่จะเป็นเครือสีดำนะคะ ขาวดำก็จะยังไม่มีใครที่แบบว่า ชอบนะคะ อ่าเดี๋ยวหมดเครือนี้แล้วจะให้เพื่อนเอาเครือสีกลมลงนะคะ เครือสีกลมลงนะคะ จะได้จะได้ขายให้ยายง่ายๆนะคะ ยายก็จะได้มีรายได้แม่น้อยก็พอมีรายได้กับยายด้วยนะคะ ช่วยๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ทอหูกนะคะ ก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ของแม่น้อยกับยายนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนมานะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ แม่น้อยก็เนี่ยแหละค่ะ แม่น้อยคิดว่าในฤดูหนาวนะคะ แม่น้อยว่าจะเอาหมูนะคะ มามาทำเป็นหมูแดดเดียวนะคะ เป็นหมูแดดเดียวไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นด้วยหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้ค่ะ แม่น้อยก็จะได้มีแนวทางคิดว่าจะทำดีหรือว่าไม่ทำดีนะคะ หมูแดดเดียวอย่างนี้นะคะ พอได้พอมีรายได้อย่างนี้นะคะ พอมีรายได้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าแดดในฤดูหนาวนี่มันร้อนดีนะคะ ร้อนดีแล้วก็เนี่ยค่ะ คิดว่าน่าจะได้นะคะ น่าจะทำได้อย่างนี้นะคะ อ่าทุกๆท่านมีประสบการณ์หรืออะไรยังไงกับหมูแดดเดียวก็ได้โปรดคอมเมนต์มาแนะนำแม่น้อยด้วยนะคะ ให้เป็นวิทยาทานกับแม่น้อยด้วยนะคะ แม่น้อยจะได้นำมาปฏิบัติค่ะ ท่านเม้นมาท่านบอกมาแม่น้อยก็นำมาปฏิบัติมาปรับปรุงนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆอ่าอ่าคำแนะนำนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ท่านได้อ่าเมตตาที่ท่านได้ข้อเสนอแนะมาให้กับแม่น้อยนะคะ บางทีแม่น้อยก็ไม่รู้ค่ะ บางทีแม่น้อยไม่รู้นะคะ สิ่งที่ไม่รู้ท่านบอกมาแม่น้อยก็จะปฏิบัตินะคะ จะปฏิบัติตามนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆนอนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ